เนี่ยหลวงปู่ทวดเป็นพระโพธิสัตว์ที่หาหาที่เปรียบไม่ได้แล้วพี่ คิดดูคนบนเรือนะจะตายอยู่แล้วไม่มีน้ำกินพี่ ท่านเอาเท้าอ่ะแตะน้ำทะเลแล้วคนสมัยก่อนเขาเรียกท่านพระโคไม่ใช่เรียกปู่ทวดเหมือนเราเรียกนะเราเรียกปู่ทวดแต่คนใต้เขาเรียกพระโคพระโคอ่าเอาเท้าแตะน้ำทะเลท่องนะโมนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควารัศมีสิบกิโลน้ำทะเลจืดหมดเลยพี่ตักกินตักอาบรอดตายเนี่ยเพราะบารมีท่านใช่ไหมแม่พ่อนะอาโจรสลัดที่เอาท่านไปส่งอ่ะพี่น้องท่านผู้ชมครับไปเปิดประวัติอ่านดูดิพี่สุดยอดของพระในพี่น้องท่านผู้ชมไม่น่าพี่ไม่ได้ไปน่าเสียดายด้วยนะเพราะวัดนี้วัดห้วยมงคลเป็นวัดพระราชินี แม่หลวงของเรานี่แหละครับพี่สร้างเอาไว้แล้วก็สิบปีสร้างอีกหนหนึ่งเนี่ยเนื้อว่านนะพี่ถ้าไม่เก็บนะจะบอกให้เสียดายนะนี่เลขแรกพี่น้องอ้าวขอตัวที่สองดิ อืม ครับวัดห้วยมงคลนะไม่ใช่วัดธรรมดานะพี่เออวัดที่แม่หลวงเขาสร้างเลยนะท่านผู้ชมเนาะแม่พ่อน้าอาท่านสร้างเอาไว้นะให้เราได้กราบไหว้ถึงมีเอ่อได้มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ๆอยู่ริมถนนนะท่านผู้ชมเนาะขอบคุณครับพี่เออเอาดูตัวที่สองด้วยครับแม่แม่จ๋าเอาตัวที่สองสวยๆแม่สวยๆไหนยืดออกมายาวๆดิยืดยาวๆให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆหน่อย ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับอ่าสวยๆแม่สวยๆสวยๆทำได้สวยท่านผู้ชมดูหน่อยขอบคุณครับเอาละแม่พ่อพี่ปานาอาเอาคนที่สวยแม่คนที่สวยทำได้สวยเออสวยๆอย่างนั้นแหละครับน่ารักมากเลยแม่จ๋า ครับอ่าเมื่อกี้พี่สาวก็ขานเลขเป๊ะไหมนะเป๊ะไหมเป๊ะเลยนะผมว่าแล้ว อ่าใช่เลยเห็นไหมใช่เลยใช่เลยใช่เลย เอาละท่านผู้ชมครับเลขหมูดูเสร็จสองเลขแล้วนะ คนดูทำไมทำไมหน้าตาคนดูเป็นอย่างนั้นล่ะครับพี่